สวัสดีและขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ Car Insight ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปรู้จักและสัมผัสยนตรกรรมรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแบบเจาะลึกและตรงไปตรงมา วันนี้เราจะมาพูดถึง Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Peugeot ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยหรูหราสปอร์ตและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก เปิดตัวมาด้วยดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น มีทั้งความสวยงามและเส้นสายเฉียบคม สร้างอารมณ์สปอร์ตและหรูหราได้ตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ใหญ่ขึ้นมีลวดลายเรขาคณิตและตราโลโก้สิงโตอันเป็นเอกลักษณ์ของ Peugeot มาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางเป็นรูปกรงเล็บสิงโต ให้ทั้งทัศนวิสัยและภาพลักษณ์สุดโฉบเฉี่ยว ด้านข้างตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ มีทั้งขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้วให้เลือกพร้อมเส้นสายตัวถังและซุ้มล้อที่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคง แข็งแกร่งแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราตลอดทั้งคัน ภายในห้องโดยสารของ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก มีการอัปเกรดใหม่ทั้งเรื่องของวัสดุและดีไซน์ เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความหรูหราตลอดทุกตารางนิ้ว ทั้งเบาะหนังคุณภาพสูงดีไซน์รองรับสรีระผู้โดยสารและผู้ขับขี่ มีระบบอุ่นและระบบปรับไฟฟ้าให้เลือก มีพื้นที่ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารแถวหลัง มีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ พร้อมรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีหน้าปัดผู้ขับขี่เป็นจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลทั้งการขับขี่และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ครบครัน มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงเพื่อให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินไปตลอดการเดินทาง ขุมพลังของ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก มีทั้งรุ่นเบนซินดีเซลและรุ่นไฮบริดใหม่ตอบโจทย์ผู้ต้องการทั้งอัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรุ่นเบนซินมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองทั้งการเร่งและการขับขี่ได้อย่างลื่นไหล รุ่นดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรมีทั้งแรงบิดสูงและอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนี้ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก ยังมาพร้อมรุ่นไฮบริดแบบปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานทั้งพละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งอัตราเร่งและการขับขี่ที่เร้าใจ แต่ยังรักษาอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันและการปล่อยมลพิษให้น้อยลงเป็นพิเศษ เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆ และผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างของ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งชิ้นส่วนและการตั้งค่าการทำงาน เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดี แม้ต้องเจอกับสภาพถนนที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางหลวงหรือตามเส้นทางชนบทก็ให้ทั้งความสบายและมั่นใจตลอดทั้งทริป ในเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัย Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก จัดเต็มทั้งระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งหน้าหลังและขณะจอดรถ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ มีเซ็นเซอร์และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยทั้งในเมืองและบนทางหลวง พื้นที่เก็บสัมภาระของ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก มีขนาดใหญ่รองรับทั้งการเก็บของทั้งใบใหญ่และใบเล็ก มีช่องเก็บของทั้งด้านข้างและตรงกลางคอนโซล ช่วยให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่สามารถเก็บอุปกรณ์และสิ่งของได้เป็นสัดเป็นส่วน ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วยไฟฟ้า จัดเต็มทั้งดีไซน์และฟังก์ชันเหมาะทั้งผู้ต้องการรถครอบครัวและผู้ต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก เป็นอีกหนึ่งยนตรกรรมใหม่ที่ตอกย้ำว่า Peugeot เป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำทั้งเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะตอบโจทย์ผู้ต้องการทั้งความหรูหรา ประหยัดน้ำมันปลอดภัยและสะดวกสบายมีทั้งรุ่นเบนซินดีเซลและไฮบริดให้เลือกตามต้องการตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทั้งผู้ต้องการใช้เป็นรถครอบครัวและผู้ต้องการใช้เป็นรถส่วนตัว ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Car Insight หากคุณชื่นชอบ และต้องการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆของรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Car Insight ครับ